ฟังด่วนเกาหลีใต้ปลดโค้ชพร้อมเชียร์ตั้งปาร์คฮังซอคุมเจอทีมชาติไทยในคัดบอลโลก ด้านชนาธิปร่างกาย 100% เมื่อไหร่ ช่วยช้างศึกได้มันแน่ เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยและทีมชาติไทยกันนะ แต่ช่วงแรกเหมือนเดิมนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันอีก 12,000 sub ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยไปพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในการไปคัดบอลโลกนะครับ ซึ่งเราจะแข่งขันกันในช่วงเดือนมีนาคม ด้วยการเจอกับโปรแกรมหนักก็คือเจอเกาหลีใต้ 2 แมตช์ไปเยือนก่อนวันที่ 21 มีนาคม และกลับมาเล่นที่ราชมังวันที่ 26 มีนาคม ตอนนี้บัตรเปิดขายแล้วนะครับ รวมไปถึงตัวของมาซาทาดะอิชิอิก็เรียกได้ว่าทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเนี่ยเดินทางไปดูฟอร์มนักฟุตบอลไทยที่จังหวัดเชียงรายเลยนะครับ แฟนบอลเชียงรายแล้วก็บิ๊กฮั่นมิตรติยไปรัตน์ผู้ใหญ่ของเชียงรายก็ต้อนรับอิชิอิเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าอิชิตั้งใจในการทำงานเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่จริงๆ แล้วก็ล่าสุดนะครับมีข่าวของคู่ต่อสู้ของทัพช้างศึกในคัดบอลโลกอย่างทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ หลังจากฟอร์มการเล่นย่ำแย่ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพไปไม่ถึงฝัน นอกจากนี้นะครับยังเกิดเหตุการณ์ดราม่าเหตุการณ์ฉาวในแคมป์ เก็บตัวฝึกซ้อม แคมป์เก็บตัวการแข่งขัน เมื่อมีรายงานว่าอีคังอินแล้วก็นักเตะวัยรุ่นเนี่ยมีการทะเลาะกับซนฮึงมิน และดูเหมือนว่าเจอเก้นคินส์มันเนี่ยไม่สามารถคุมทีมอยู่ได้แล้ว ผลงานไม่ดีและคินส์มันเนี่ยชิลเกินนะครับ เขาไม่ค่อยอยู่เกาหลีใต้ เขาจะมักกลับไปที่อเมริกา ไม่ค่อยได้มา ดูฟอร์มนักเตะเกาหลีใต้ในลีกหรืออย่างอื่นเท่าไหร่ เขาทำงานค่อนข้างชิล ผลงานแย่อีกก็เป็นแรงกระทบของคินส์มันอย่างมาก ตอนแรกเนี่ยสื่อแฟนบอลเกาหลีใต้ไม่เอาคินส์มันแล้ว จนล่าสุดเนี่ยทางฝั่งสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้มีการประชุมกัน แล้วก็ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นทางฝั่งสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ออกมาชี้แจงเลยว่าณตอนนี้ได้ทำการปลดเจอเก้นคิสมันออกจากการเป็นเฮดโค้ชเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากคิสมันไม่มีคุณสมบัติพอในการพาเกาหลีใต้ประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่าแฟนเกาหลีใต้เฮกันทั้งประเทศนะครับ เพราะนี่คือเฮดโค้ชที่แฟนบอลเกาหลีไม่เอาเลย ขนาดมีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ทั้งทีมยังไม่สามารถทำให้เกาหลีใต้แข็งแกร่งนอกจากนี้ยังคุมนักเตะไม่อยู่อีกนะครับก็เลยเป็นที่มาของการแยกทางนะจริงๆน่าจะอยู่คุมเกาหลีใต้เจอไทยก่อนทรงแบบเนี้ยไทยสู้ได้สนุกแน่นอนเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยของเราจะเจอเกาหลีใต้ เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับงานหนักนะไปเยือนเกาหลีใต้ก่อนที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมในวันที่ 21 มีนาคมส่วนเรื่องของเฮดโค้ชคนใหม่เกาหลีใต้ตอนนี้มี 3 รายชื่อเป็นแคนดิเดตคือฮงมิงโบแล้วก็มีชเวชยงชูแล้วก็คิมกีดงนะครับแต่คนที่ตอนนี้เหลือเชื่อนะครับว่าสื่อแล้วก็แฟนบอลเกาหลีใต้ รวมถึงกูรูฟุตบอลเกาหลีใต้เชียร์ให้มาเป็นเฮดโค้ชเกาหลีใต้ในการคุมทีมเจอทีมชาติไทยเนี่ยก็คือพาร์คฮังซอนะครับพาร์คฮังซอเนี่ยก็พูดง่ายๆว่านี่คือโค้ชที่แฟนบอลอาเซียนรู้จักเป็นอย่างดีเพราะพาเวียดนามประสบความสำเร็จหลังจากนั้นก็แยกทางกับเวียดนามก็ยังไม่ได้เป็นโค้ชทีมไหนแบบจริงๆจังๆนะครับซึ่งพาร์คฮังซอเนี่ยชื่อเสียงในเกาหลีใต้ของเขาก็ค่อนข้างดีมากนะเพราะเขาก็มีประสบการณ์จากการเป็นสตาฟทีมชาติเกาหลีใต้ชุดประวัติศาสตร์คว้าอันดับ4ฟุตบอลโลก 2002 นะครับ ล่าสุดนะครับมีคนที่เป็นผู้ใหญ่ของเกาหลีใต้เนี่ยออกมาเปิดเผยว่าอยากให้พาร์คฮังซอเข้ามาเป็นเฮดโค้ชเกาหลีใต้คนใหม่ คนนี้ชื่อฮงจุนพโยนะครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองแดกูเขาบอกว่า อยากให้เกาหลีใต้ไปตั้งพาร์คฮังซอมาเป็นเฮดโค้ชเกาหลีใต้แทนที่ของคริสมันก็บอกว่าคริสมันเนี่ยตอนทำเกาหลีใต้เขาไม่สามารถมีกฎมีอะไรกับทีมชาติเกาหลีใต้ได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ลงตัวแต่ก็บอกว่าพาร์คฮังซอเนี่ยเป็นโค้ชที่เหมาะกับการคุมเกาหลีใต้ก็บอกว่าข้อแรกของพาร์คฮังซอเนี่ยคือนักเตะทุกคนต้องทานอาหารและลุกจากโต๊ะพร้อมกันโดยไม่มีข้อยกเว้นกับใครทั้งนั้นข้อ2คือนักเตะต้องใส่ยูนิฟอร์มทีมชาติตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตอนฝึกซ้อมทานอาหารหรือทำอะไรก็ตามแต่ซึ่งพาร์คฮังซอสามารถทำให้นักเตะอยู่ในระเบียบวินัยแบบนี้ได้นอกจากนี้เขาบอกว่าข้อ3กฎของพาร์คฮังซอคือกฎเหล็กคือ นักเตะต้องห้ามเล่นโทรศัพท์ระหว่างกินอาหารประชุมทีมหรือลงฝึกซ้อมนักเตะทุกคนต้องมีสมาธิอยู่กับปัจจุบันนี่คือสิ่งที่พาร์คฮังซอมีก็คือมีความมีระเบียบในแบบฉบับของเกาหลีใต้เพราะว่าคริสมันตอนคุมเกาหลีใต้เขามักจะอิสระกับนักเตะจะกินตอนนอนตอนไหนมันทำให้สปิริตทีมเกาหลีใต้เสียอันนี้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองแดกูออกมาเปิดเผยเลยนะครับบอกว่าตอนนี้พาร์คฮังซอเหมาะที่สุดที่จะคุมเกาหลีใต้ในการเจอกับทีมชาติไทยโอ้ น่าสนใจนะถ้าเกิดเกาหลีแต่งตั้งปาร์คฮังซอจริงเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆในอาเซียนนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่า ถ้าเจอปาร์คฮังซอเนี่ยนะเอ้ยมันก็มันอะไทยเจอปาร์คฮังซอสนุกแน่นอนอะเข้าใจปะแล้วฟุตบอลสไตล์ปาร์คฮังซออะมันก็จะต้องมีคำถามว่าเขาจะคุมสตาร์อยู่หรือเปล่าด้วยนะใช่ปะล่ะ ก็รอดูแล้วกันแต่ผมเชื่อลึกๆว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไม่ใช้ปาร์คฮังซอเขาเนี่ยน่าจะใช้โค้ชที่สมัยใหม่มากกว่าปาร์คฮังซอไม่ว่าจะเป็นฮงมิงโบหรือคิมกีดงอะไรประมาณนี้แล้วกันก็จับตามองให้ดีแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราเจอบอลเปลี่ยนโค้ชซึ่งถือว่า เป็นงานที่ไม่ธรรมดางานหนักนะแต่ก็ต้องรอดูอีกว่าเกาหลีใต้นะครับว่าโลกเจอกับไทยเนี่ยเขาจะเรียกนักเตะคนไหนเข้ามาบ้างก็รอติดตามนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยอย่างทีมชาติเกาหลีใต้ที่ผมนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ นอกจากนี้นะครับขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยในคัดบอลโลกกันหน่อย เดี๋ยวเราเนี่ยจะลุ้นได้นักเตะตัวหลักๆที่เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยคืนสู่สนามทั้งพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ตอนนี้กลับมาซ้อมแล้วส่วนอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้กลับมาลงเล่นได้แล้วคือพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับสภาพร่างกายของพี่เจชนาธิปอย่างที่เทกูบอกว่าร่างกายเขายังไม่เต็ม 100% ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆใช้พี่เจชนาธิปซึ่งเกมล่าสุดเนี่ย เทกุส่งพี่เจชนาธิปลงมาในช่วงครึ่งหลังเกมที่ BG ชนะอุทัย ปรากฏว่าโหพี่เจชนาธิปเนี่ยยกระดับเกมรุกของ BG ได้ดีขึ้นฟุตบอลมันไวขึ้นคือ BG เนี่ยเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างช้าถ้าใครได้ดูนะแต่พอพี่เจเข้ามาปุ๊บเขาเปลี่ยน transition เกมไวจ่ายบอลไวดึงบอลจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยลุ้นได้ตลอดแล้วดูเหมือนว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้องใช้งานพี่เจชนาธิปให้ถูกจุดสภาพร่างกายยังไม่เต็ม 100% ในที่นี้หมายถึงคือ เรื่องของพละกำลัง ต้องเรียกกลับมาเพราะว่าหายเจ็บไปนานแล้วก็เรื่องของความมั่นใจจังหวะต่างๆซึ่งเทกุก็ยืนยันชัดเจนว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับชนาธิปจะไม่เร่งใช้ชนาธิปมากเพราะฉะนั้นเป็นข้อดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ เทกุพูดเลยว่าต้องการให้ชนาธิป พ้นจากอาการบาดเจ็บเขาเลยใช้งานประมาณนี้ ซึ่งผมก็มองว่าใช้งานพี่เจประมาณนี้ให้เขาได้กลับมามีความมั่นใจและสภาพร่างกายฟิตไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนและค่อยใช้เขาเต็มๆซึ่งก็มองว่าจนกว่าจะถึงคัดบอลโลกรอบคัดเลือกที่เจอเกาหลีใต้เนี่ยสภาพร่างกายพี่เจชนาธิปตอนนั้นน่าจะครบ 100% และผมเชื่อเลยว่าอิชิมีแผนอยู่แล้วว่าจะใช้พี่เจชนาธิปในรูปแบบแบบไหน ตอนนี้พวกพี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยอ่ะเราต้องใช้เขาให้เกิดประโยชน์ที่สุดเราจะไปใช้เขาตะบี้ตะบันตั้งแต่แรกให้เขาไปเจอเกมหนักๆเนี่ย ร่างกายของเขามันไม่เหมือนตอน20ต้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยวิธีการของโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยจะ support ตรงเนี้ยทั้งอิชิอิทั้งเทกุนะก็เป็นข้อดีซึ่งถ้าพี่เจชนาธิปร่างกาย 100% ยังไงก็ช่วยทัพช้างศึกได้อย่างแน่นอนนะเพราะว่าฝีเท้าของเขาเนี่ยคุณภาพไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองหรือถ้าเกิดลงมาเป็นตัวทีเด็ด เขาก็จะพลิกแล้วคู่ต่อสู้หมดแรงเจอพี่เจลากอะไรใส่ได้รวมไปถึงการออกบอลเนี่ยเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับก็ให้พี่เจชนาธิปสภาพร่างกายกลับมา 100% นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของทัพช้างศึกทีมชาติไทยอย่างมากแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าไปใช้งานเขาหักโหมเดี๋ยวจะเจ็บอีกเพราะว่าร่างกายพี่เจก็เข้าสู่วัย30แล้วกว่าจะฟื้นสภาพร่างกายได้เนี่ยมันใช้เวลามากกว่าตอนเป็น เด็กอันนี้ต้องยอมรับเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูผมว่าอิชิอิเทกุมีแผนใช้งานแล้วพี่เจหลังจากเนี้ยพอลงไป ยิงได้แอสซิสต์ได้ความมั่นใจกลับมาเต็มร้อยเนี่ยโอ้โห BG กับทีมชาติไทยได้ประโยชน์แบบเต็มๆแน่นอนนะครับอ่ะก็ส่งกำลังใจให้กับพี่เจชนาธิปกันได้นี่ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่แฟนฟุตบอลชาวไทยฝากความหวังเขาได้แน่นอนในคัดบอลโลกรวมถึงทัวร์นาเมนต์ต่างๆหลังจากนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe มุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ